อาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เจอกันค่ะงาน EBO ที่หาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราจะจัดที่โรงแรม Southern Airport นะคะ ซึ่งนะคะจะลงทะเบียนเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วก็จะเริ่มงานบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น
พี่ปูนาเองก็ลงชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ในวันงานนะคะเราจะได้พบกับการเปิดตัวนะคะของระบบใหม่ของเรานะคะ ซึ่งนะคะเป็นระบบอัจฉริยะนะคะที่จะสามารถมาทำงานนะคะ ช่วยเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราแค่ใช้มือจิ้มจิ้มจิ้มค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะในประเทศไทยนะคะมีแค่ สาม บริษัทนะคะที่ได้ใช้ระบบนี้ เรานะคะแค่ฟังจาก ซี อี โอ บอกก็ตื่นเต้นกันแล้วนะคะ เพราะว่าระบบนี้นะคะเขาจะช่วยเรานะคะปิดการขายให้เรียบร้อยเลยค่ะทุกคน ใครที่ทำออนไลน์ไม่เป็น ใครที่ทำออฟไลน์ไม่เป็นก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมีรายได้กันง่ายขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโอกาสนะคะ ที่อยากหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ Eden Wonderland นะคะ คือทางเลือกที่ทุกคนนะคะ จะสามารถมีรายได้เป็นกอบเป็นกำได้นะคะ แล้วเราเจอกันในงานนะคะทุกคน
อย่าลืมกดติดตามพี่ปูนะคะ แล้วทักมาค่ะ เพื่อพี่ปูจะได้ลงทะเบียนให้จ้า